การเต้นแอโรบิกเนี่ยก็หมายความว่าเรานำเอาการเคลื่อนไหว 3 อย่าง อันที่ 1 ก็คือเรื่องทักษะการเคลื่อนไหวเบื้องต้น อันที่ 2 คือทักษะการเต้นรำ อันที่ 3 ก็คือเรื่องการบริหารกายเข้ามานำรวมกัน ผสมผสานกันให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แล้วนำไปจัดท่าหนักเบาความยากง่าย ให้ไปฝึกให้เหมาะสมกับแต่ละบุคคล นั่นคือเรื่องของแอโรบิกดานซ์ส่วนเรื่องของ Aerobic Exercise เนี่ยก็หมายความถึงการบริหารกายทั่วร่างต้องคำนึงถึง เรื่องการใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่คำนึงถึง ระดับความหนัก คือการเต้นของหัวใจให้เหมาะสมกับแต่ละบุคคลที่เข้ามาฝึก เราจะยังคงใช้เก้าอี้เพื่อการเคลื่อนไหวเพื่อความมั่นคง ก้าวไปด้านซ้ายนำเท้าขวามาแตะก้าวไปด้านขวานำเท้าซ้ายมาแตะแตะแล้วย่อเข่าลงนิดนึง ตอนดันตัวขึ้นให้หายใจเข้าตอนแตะเท้าให้หายใจออกพร้อมนะคะ เริ่ม 1 2 5 6 7 8 2 2 3 4 5ความกว้างของขาให้กว้างกว่าเก้าอี้หรือกว้างกว่าช่วงไหล่สักนิดหนึ่ง แล้วแต่กำลังของเรานะคะ 9ชิด 9ยก ยก และยก 1 2 3 4 5 6 7และ8 2 2 3ยก 6 7และ8 1 2 3ยก1 2 3แล้วเตะ1 2 3ในขณะที่เตะให้ใช้ส้นเท้านำไปนะคะเราจะได้มีโอกาสได้ใช้กล้ามเนื้อขาด้านในด้วย1 2 3ยก1 2 3ยก ควบเท้าทั้งสองข้างเข้ามาหากัน หายใจเข้าอีกครั้งหนึ่ง เต็มปอดให้ลึก ยกแขนทั้งสองข้างขึ้น แล้วก็ก้มลงไปอีกครั้งหนึ่งจับที่หน้าแข้งถ้าที่ทำได้หรือข้อเท้าหรือปลายเท้าพร้อมกดลำตัวไปที่หน้าขาหรือหน้าแข้งหรือที่เข่าอีกครั้งหนึ่งก้มศีรษะปล่อยตัวตามสบายนะคะ ก่อนที่จะยกลำตัวขึ้นต้องระมัดระวังต้องเขม่าท้องนะคะแล้วยกตัวขึ้นมา หายใจเข้าอีกครั้งหนึ่ง เต็มปอดให้ลึก ยกแขนทั้งสองข้างขึ้น เราก็จะใช้เก้าอี้นั่งอย่างมั่นคงเหมือนเดิม มือสามารถที่จะไขว้ได้วางตรงสะโพกหรือหน้าขาได้ มือที่อยู่ตรงข้ามให้เอียงไปด้านข้างเอียงไปยืดไปให้ไกลที่สุดพร้อมหายใจออก มาตรงกลางนี้ค่อยๆลุกขึ้นมาแล้วหายใจเข้าลึก แล้วสลับข้าง
จะเห็นได้ว่าแอโรบิกเป็นการออกกำลังกายที่น่าสนใจ อีกทั้งได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ ที่เล็งเห็นประโยชน์ในเรื่องการส่งเสริมสุขภาพของประชาชน สำหรับผู้ที่สนใจ ในตอนต่อไปเราจะมาออกกำลังกายด้วยทักษะแอโรบิกกันต่อ ติดตามชมได้ตามช่องทางต่างๆของโครงการนี้นะคะ